ให้เพื่อนยืมเงินด้วยจำนวนเท่าไหร่ และสามารถฟ้องศาลได้ เอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเรียวธีเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานที่ฟังนะครับ ต้องบอกว่าตามกฎหมายบอกว่าสามารถฟ้องศาลเพื่อเรียกเงินคืนจากลูกหนี้ได้นะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกห้าสาม วรรคหนึ่ง บัญญัติไว้ว่าการกู้ยืมเงิน สองพัน บาทขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีสัญญาการกู้ยืมนะ จึงจะสามารถฟ้องศาลได้ครับ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นสองกรณีครับ คือว่ากรณีมีสัญญาการยืมเงินนะฮะ ผู้ให้กู้เนี่ยต้องมีหนังสือสัญญากู้ยืมที่ระบุสัญญาได้ทำขึ้นที่ไหน วันเวลาในการทำสัญญารายละเอียดของผู้ให้กู้แล้วก็ผู้กู้ เช่นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ รวมทั้งจำนวนเงินที่ยืมไปนะครับ กำหนดชำระคืนแล้วก็ลงลายมือชื่อของผู้กู้ กรณีที่ว่าไม่มีสัญญาการยืมเงินนะครับ ผู้ให้กู้เนี่ยสามารถใช้หลักฐานการแชทฟ้องศาลได้ด้วยนะครับ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต้องมีหลักฐานครับ เป็นข้อความการสนทนาขอกู้เงิน ผ่านบริการแชทที่มีระบบปลอดภัยและก็เชื่อถือได้ เช่น Facebook ไลน์ แล้วก็มีข้อความที่ระบุว่าใครเป็นผู้ขอยืม จำนวนเงินที่ยืมแล้วก็จะใช้คืนเมื่อไหร่ นอกจากนี้นะครับต้องมีชื่อบัญชีผู้ใช้ชื่อจริง บัญชีธนาคารของผู้กู้ยืม แล้วก็สลิปหลักฐานการโอนเงินที่ระบุวันเวลาที่โอนเงิน ต้องเก็บหลักฐานไว้ทันทีครับที่มีการกู้ยืมเงิน รักษาข้อมูลให้อยู่นะครับในสภาพเดิม ไม่มีการตัดต่อแก้ไขวันที่หรือว่าเวลารับส่งข้อความกันนะครับ เพื่อนๆนะฮะสามารถติดตามรายละเอียดได้นะครับ ในรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับ เราก็จะมีความรู้เรื่องของข้อมูลกฎหมาย และก็การช่วยเหลือประชาชนในทุกรูปแบบนะ